ไอเดม
บายบาย
มีเพื่อนเลยเหรอวะ มีเพื่อนเลยเหรอวะ
บาย เอาไอ้ไอ้มึงจะทำกูแม่งมึงไม่ช่วยเพื่อนละทีม
ไอ้ กูไม่มีไม่มีปืน
เออ แครี่นี่ที่มันเป็นลูกสีแดงๆปะ
ฮะ
อ่ะเออ เออคือจริงๆไม่ไม่ไม่ควรเอาจริงนะผมไม่ควรเล่นมุกกับกับคนอย่างมึงอะ
<laughs> เอาอะไรนะเอาอีกทีเผื่อเรา
เอาใหม่นะเอาใหม่นะเอาแบบเอาเอาฮาๆเลยนะ
เราลืม โอเค
ไอ้ทีมไอ้ แครี่นี่ที่มันเป็นเอ่อผลไม้สีแดงๆปะ
แคลรี่มันคืออะไรวะ <laughs>
โอซูบูเป็นเวลาสามสิบวิเองเหรอเนี่ยโอเคโอเคโอเค ก็นะครับใครที่อยากคอมเมนต์ได้เวลาพี่เนม stream นะครับผมเพียงแค่กดสมัครสมาชิกห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับก็จะได้สามารถเปิดคอมเมนต์เวลาพูดคุยโต้ตอบกับพี่เนมเวลา stream ได้นะครับผมแถมยังจะมีสติกเกอร์ตามหลังชื่อแบบเท่ๆแถมชื่อเป็นสีเขียวนะครับและเจ้าสติกเกอร์เนี่ยยิ่งอยู่เป็นนานๆนะครับยิ่ง up level ยิ่งเติบโตเป็นร่างพี่เนมร่างเทพร่างหล่อได้นะครับผมแถมนะครับผมยังได้รับสติกเกอร์แบบเท่ๆไปใช้ฟรีด้วยนะครับผมแถมยังเข้าถึงโค้ดลับเวลาพี่เนม stream แล้วเวลาแบบเวลาพี่เนมจะพูดนู่นนี่เนี่ยเวลาหมดแล้วล่ะเอาเลยครับก็เจ็ดโหลนะครับสวนสัตว์สวัสดีคนไทยที่ไปซื้อลำไยนอกโลกกันด้วยนะครับผมวันนี้นะครับผมกับจานทีมนะครับได้จับมือกันมาเล่นเกม Apex นั่นเองนะครับผมในคลิปนี้เนี่ยผมอาจจะพูดมึงกู หรือว่าด่าทอกันบ้างอันนี้ยังไงก็ต้องขออภัยท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับท่านผู้ชมก็น่าจะรู้อยู่แล้วว่าส่วนตัวเนี่ยผมก็ไม่ได้เป็นคนที่จะพูดจาหยาบคายกับทุกคนผมเนี่ยจะพูดมึงกูกับไอทีมแค่คนเดียวเท่านั้นเองนะครับ <laughs> ขนาดพูดถึงมันยังพูดว่าไอทีมเลยทุกคน <laughs> ก็น่าจะรู้นะครับว่าคนอย่างมันเนี่ยมันพูดแบบเพราะกับมันไม่ได้นะครับเรียกทีมเพื่อนทีมเพื่อนนี่ไม่ไม่เคยฟังต้องเรียกไอทีมมานี่ไอไออะไร <laughs> ก็นะครับยังไงก็ต้องขออภัยกับคำหยาบในคลิปนี้ด้วยนะครับแล้วก็นะครับอย่าลืมนะครับก่อนจะไปรับชมกันอย่าลืมฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้พี่เนมด้วยนะครับเวลาผมเนี่ยหยิบเกมอื่นมา cast เนี่ยผมจะได้มีกำลังใจมากขึ้นนะครับและถ้าผู้ชมอยากให้ผม cast เกมอะไรนะครับก็สามารถคอมเมนต์กันได้นะครับอย่าลืมฝากกดไลค์ให้กันก่อนด้วยล่ะโอเคครับวันนี้ขอให้ท่านผู้ชมรับชมคลิปอย่างมีความสุขนะครับผม เอาครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ท่านผู้ชมอยู่ในเกม Apex
เกมอะไรวะ
เกมอะไรก็ได้ อย่าง
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ไอเนม
เฮ้ยทีมไปละลาก่อนเพื่อน
ไอเนม
บาย
มีเพื่อนเลยเหรอวะ
บาย
มีเพื่อนเลยเหรอวะ
บาย เอาไอ้ไอ้มึงจะทำกูแม่งมึงไม่ช่วยเพื่อนละทีม
ไอ้ กูไม่มีไม่มีปืน
เออ ไอ้
เฮ้ยเดี๋ยวเรากลับไปช่วยมันเรากลับไปช่วยมัน
ติ๊ก มึงดูมันติ๊กรัวๆเลย มึงดูมัน
ไปไป ขอปืนขอปืน
ทีมเราโดนฝรั่งด่าทีม
ไอเนมพาวิ่ง มึงอะพากูวิ่ง ตอนแรกกูช่วยช่วยเพื่อน
เราโดนฝรั่งด่า
กูเห็นไอเนม ไอเนมไอเนมวิ่งปุ๊บวิ่งตามเลย
เจ็บจี๊ด
โอ้โหงง what the fuck
เจ็บจี๊ดเลยตัวฝรั่งด่าเลย อะไรครับท่านผู้ชมครับก็พี่กี้ก็มาว่าแล้ว
อย่าบอกเงากาวอะไรวะ
เออไปแล้วหนึ่ง เฮ้ยทีมช่วยกูด้วยช่วยกูด้วย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮลมันจะรอซ้ำกูกูแอะ
เฮ้ย
โอเคเพื่อนรอบนี้เราจะไม่ทิ้งเพื่อนนะแบมบูโซที่มากับเราเนี่ยเราจะต้องปกป้องเขาให้ได้
ใช่ ใช่ ใช่เพราะว่าเราตายมาหลายรอบแล้วใช่ <laughs> ตรงไหนดี
ลงที่เดิมเลย
มามา
ลงที่เดิมเลยตายเป็นตายบวกเป็นบวกจะต้องแก้ไขอดีตไงเพื่อนแก้ไขอดีตอะรับไม่ได้กับโชคชะตาไงก็เลยต้องแก้กลับไปแก้ไขอดีต
ที่เดิม เอ้ย มีคนลงข้างล่างมีคนลงข้างล่างอ๋อมีคนลงข้างหน้าโอ้ยกี่ตี้วะน่ะ
เออไม่ทิ้งเพื่อนไม่ทิ้งอะ โอ้ย ไอ้ทีม ทำไมรู้สึกว่าอันไหนตรงไหนก็อันตรายไปหมดเลยวะ
ล้มหนึ่ง
มันกระสุนบกกระสุนบก โอ้ยได้ยี่สิบนัดเนี่ยยี่สิบนัดก็พอแล้วเพียงพอที่จะฆ่านาย เออเขาลูกซองเขาลูกซอง
ไอ้เพื่อนบวกกันเรายืนเก็บของได้ไงวะ
ไม่กูก็บวกเมื่อกี้
อุ้ยโอ้โหโคตรโคตรฟูเลยเพื่อน
ใช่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 
ข้างล่างข้างล่างกูมีสไนด์
ไปดิ ลงเลยลงเลยลงเลยเพื่อนไม่ทิ้งเราอยู่แล้วเราเราจะไม่ทิ้งเพื่อนเลย Hey friend come on man enemy inside เฮ้ยทีมเขานู่นนู่นนู่น มีคนมีคนนำนะคนวางกาวอยู่
นะซูดเลยเพื่อนหยิบเพื่อนมาซูด
<laughs> โอเคทุกคนครับเข้าเข้าตรงนี้แล้วกัน เฮ้ยมีธนูด้วยเหรอ
ข้างล่าง
อืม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 ตายจะตาย ทีมมีคนต้องการหมอ
อ้าว
โอ้ โอ้
เอามันไปไหนของมันวะ
โอ้
มันหนีไปไหนของมันวะ
ไอ้ว่าจะหลดพ้นพี่เนมมาได้เหรอเฮ้
ไปยัง
อืมตายแล้วหนึ่งเหลืออีกเหลืออีกเหลืออีก ปั๊บ อ่ะ
ลุด
ไอ้ทีม ไม่ ของเขา ของเราเอง
ไอเอากระปือไปหมดเลย
อย่าพูดคำหยาบดิเออท่านผู้ชมครับแต่ขออภัยด้วยนะเผื่ออาจจะเป็นคำหยาบนิดนึง
เอ้ย
เฮ้ยทีมทีมตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
กระสุนเหลืองไม่มีอะเพื่อนมีแต่กระสุนทนายแล้วนะมีกระสุนเหลืองให้กูทำไมวะ
เออ เออเออทีมเดี๋ยวเพิ่งนะเออทีม เฮ้ย yo no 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 wait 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 wait
ขอกระสุนหน่อยกระสุนเหลือง หน่อย
wait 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 จริงแล้วมันตกตื่นตื่นตื่นมามันต้องตกใจแน่เลย อาจจะยุบหน้าจออัปเดต เฟซบุ๊ก อยู่นะเว้ยอัปเดต เฟซบุ๊ก ไง อัปเดต เฟซบุ๊ก
อา
อยากโดนช้อนแกงเอ้า ตูม
เฮ้ย โอ้โฮ ของไม่มีเลย เฮ้ย ใครนินทาวะ
ทำไมเวลาคนจามต้องมีคนนินทา
แม่ แม่บอกมา
ก็นะครับท่านผู้ชมครับผมอาจจะเล่นกับจานทีผมอาจจะมีคำหยาบนิดนึงยังไงก็ต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับคือเราสองคนเป็นเพื่อนกันมานานมากแล้วก็สนิทกัน
ไปเล่น อา ใช่ ปกติมาด่าพ่อผมแล้วครับ
จะพูดแทรกทำไมอ่ะเราพูดอธิบายให้คนดูเข้าใจอยู่ไง
<chuckles> ขอโทษครับพี่
จะพูดแทรกทำไมอ่ะ
นายอย่าพูดอย่างงี้นะ นายเป็นเพื่อนเรานะ อย่าพูดอย่างงี้นะ
พูดแทรกอ่ะงอนแล้วแบบโป้ง
เดี๋ยวเลี้ยงเตี๋ยว
ไม่งอน
เลี้ยงเตี๋ยว เราจะมาโชว์ให้คนดูว่าเราโหดแค่ไหน
คือเราเราไม่ต้องชนะก็ได้ไงแต่เราแค่แบบเราเราแค่ไม่ทิ้งเพื่อนก็พอแล้วไงวันนี้เราจะไม่ทิ้ง
เห็นเล่น เราจะพาเขาแชมป์ต่างหาก
ใช่เราต้องเป็นมิตรกับประเทศเพื่อนบ้านผมอยากจะพูดไว้ว่าไม่ว่าจะเป็นคนไทยคนลาวนะครับหรือว่าคนเวียดนามคนพม่าคนเขมรอะไรก็แล้วแต่ที่ดูผมอยู่นะครับผมขอบอกเลยว่าผมรักทุกคนมากๆนะก็ขอบคุณมากๆที่ให้เกียรติที่มาดูผมนะครับผมขอบคุณมากๆนะครับ
ไม่ถึงเกลียดแบบไหน
เกลียดแบบไหนก็ได้แต่ที่มันไม่เหมือนกับกูเกลียดมึงแน่ๆเพื่อน
<laughs>
แล้วลองไปดูหนังมวยปะเราจะมีคน
มันไกลนะสนามมวยอะ ไปดูเขาทำไม เขาก็เตะหน้าให้หรอก
ฮัลโหลครับ ครับผม
<chuckles> เหมือน
ไม่ได้แล้ววิ่งแมนปืนนี้ดีกว่ามีคนมั่ง
เฮ้ย เพื่อน ปกติผมคุยกันเพราะนะครับ เมื่อกี้ผมแค่แกล้งเฉย ๆ ใช่ไหมจ๊ะที่รัก
ผมคิดว่าน่าจะมีแม็กอยู่ด้านบนนะฮะ <laughs>
<laughs>
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย ไปดิ รออะไร
แป๊บนึงหิวของ
อือ อือ ไปแล้ว
ทีมรอก่อน
ปุ้งปัง ๆ แล้ว
วู้ โอ้ยรอก่อน กลางอาณาเขตผมแดนไร้เขต เอ้ย โอ้โห โอ้ทีม นี่มันอะไรกัน
ตายหมด
เออ ยังยังเลยยังอีก ทุบแบบจุ๊บไหมจุ๊บไหม จุ๊บเอาไหมผม นี่เอามายึดขโมยขโมย
เนมนายอย่าทำนิสัยแบบนั้นนะ มันไม่ดี
คิดว่ายานี่ก็น่าจะดีนะครับผมท่านผู้ชม
นาย ทำไมนายเป็นคนแบบนี้วะ
เฮ้ยกระสุนปืน energy ผมหมดว่ะ
อ้าวเหมือนกูอีก
ต้องการเพิ่ม
ทำไมนายไม่ตอบเรา เราจะไปบ้านนายเดี๋ยวนี้นะ
เออเออตอบก็ได้ไม่ต้องมานะเปลืองข้าว
<laughs>
<laughs>
เรา เราชอบนาย เรา บ้านนายมีของกินเยอะ
อย่าใช้คำว่าชอบนาย <laughs> ต้องบอกว่าชอบอาหารอาหารในตู้เย็น
<chuckles>
<laughs>
เราไปบ้านนายทีไรเราก็จะได้แบบ ได้กินของอร่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้ซื้อไอ้นี่ก่อนพรุ่งนี้ซื้อเอ่อ
ๆเออ เดือกาว
ไม่ใช่ซื้อเอ่อกุญโซ่ล็อกตู้เย็น
<chuckles> ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราเอาครีมไป
<laughs> ไม่ต้องเลยไม่อนุญาตให้มากินมาม่าบ้านเราอีกแล้ว
เอาทำไมจะพูดแบบนี้วะคำว่าเพื่อนอ่ะมันกลายเป็นฝุ่นไปแล้วใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่มามาม่ามันแพงแล้วช่วงเนี้ยยุคนี้ยุคลุงลุง
อ๋อลุงข้างบ้านนะ
ใช่
นึกว่าลุงอะไรอะ
ไรก็ไม่รู้
ใช่ลุงคนนั้นปะ
ฮะใช่ใช่
เป็นลุงคนนั้นปะ
คนนั้นแหละ
นะอ่ะโอเค
เออ อยู่ตั้งตั้งนานไอเออแม่งไอ
ฮะ
อ่าเมื่อกี้เสียงกระตุกเฉยเลยว่ะ
สัญญาณไม่ดีไง
ใช่ มีพูดชื่อไปแล้วน่ะ
ใช่เหรอ
เออ ไอทีมนี่นี่ดูนี่ดูนี่ไปไปฝึกมาไปฝึกมาเพิ่งไปฝึกมาดูนี่ดูนะดูนี่ดูนี่
อะไรวะมึงอะไรวะ
ดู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 นะดูนะเพิ่งไปฝึกมาเลย step pro player เกมนี้ไง
โอ้กูกูตายอ่ะไหน
ดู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  ดูนะดูนะดูนะ
อืมเราก็ทำได้
นี่เป็นไง ว้าว step pro player ไง
เราก็ทำได้เราก็ทำได้
ทำไงเอาโชว์หน่อย
ก็กดกระโดดไปป่า
อ่าหาเพื่อนก็ทำไม่ได้มาแบบปุ๊บ เป็นไงโอ้
เฮ้ย
step pro player
ไอ้เพื่อนเรามี snipe ทอง เรามี snipe airdrop อะยิงนัดเดียวตายห่าเลยเพื่อน
ยิงเลยยิงเลยเราหวังพึ่งใน
damage เราเจ็ดร้อยแล้วนายถึงเราหรือเปล่า
ไม่ถึงไม่ถึงมี damage เท่าไหร่เนี่ยร้อยสี่สิบ
ไอ้นายอ่อนจัง <laughs> เราไม่ได้ด่านายนะเราชมนายเราเราถามนายเฉย
ไม่ร้อยสี่สิบไงเป็นตัว sup ไงตัว sup อะ
อ๋อเราทำนะ อย่างเราต้องเรียกอะไร carry ปะ
ตัวลาด
อ้าว <laughs> โอ้ย นายดูถูกเราเรารับไม่ได้ว่ะ
carry นี่ที่มันเป็นลูกสีแดงๆปะ
นะ
อ่ะเออ เออคือจริงๆไม่ไม่ไม่ควรนะเอาจริงนะมึงไม่ควรเล่นมุกกับกับคนอย่างมึงอะ
<laughs> เอาอะไรนะเอาอีกทีเผื่อเรา
เอาใหม่นะเอาใหม่นะเอาแบบเอาเอาฮาๆเลยนะ
เราลืม โอเค
ไอทีมไอ carry นี่ที่มันเป็นเอ่อผลไม้สีแดงๆวะ
carry มันคืออะไรวะ <laughs> เฮ้ยไม่รู้จริง ไม่รู้จริงอันเนี้ยไม่ได้แกล้งด้วย เอาหัวเราะเหรอ
โอ้ผมว่าคนดูเข้าใจ แต่มึงไม่เข้าใจมึงเอาไปทีแม่ง
เอาเอาได้ด่าเราเหรอ
สมองหรือเม็ดถั่ววะ
เอาเอาปากดีครับ เฮ้ย
เฮ้ย วิ่งบินบิน ทีมีตัวมาหาเรา
แตกหนึ่ง
แตกหนึ่งแตกหนึ่ง headshot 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 มาช่วยแล้ว ช่วยซับ
หลังขึ้นไป
เร็วๆเพื่อนเออโอเคนายทางนั้นใช่ไหม โดนใบอย่างนานโอ้โหย
ล้มหนึ่ง
เฮ้ย มานี่เราอยู่นี่เอากูติดกูติดกูติดแงกแงกแงก ตายหมดยัง
ตายหมดแล้ว
เอาแม่ อ้อไม่อยู่อ้อไม่อยู่ ทีมทีมเหมือนมีตัวมาตัวมาข้างล่างตัวมาข้างล่าง ทีมมาตัวมาข้างล่างเดี๋ยวกูกางอาณาเขตให้ กางอาณาเขต ผมแดนไร้เขต เอาเลย มันจะฆ่ากู เฮ้ยทีมทีมมันจะตายแล้วตัวนี้มันจะตายแล้ว เราดูแลตัวเองได้ชุบตัวเอง
กูไม่น่ามาเลยเสียเวลาว่ะ
เอาเลยเพื่อนตอนนั้นอะเราว่านายไหว
ตาย
เดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวตรงนี้ เพื่อนตรงนู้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 น จริงจริงตีสุดท้ายตีสุดท้ายเพื่อนตีสุดท้าย
ตรงไหนวะ
ทีมตามตาม มันจะตายแล้วโอ้ย ตายแล้วตามตามเฮลทางนี้ทางนี้เฮลเฮล ตีสุดท้าย ตีสุดท้ายเอามันทีมมาเติมเลือด ลุยเลย ความสามัคคีของเราทั้งสองคน เออ เออ
เย้ พี่ทีมโคตรโหด damage เท่าไหร่วันเนี้ย โอ้ยยิงเป็นล้มยิงเป็นล้มโหดจัด
เมื่อกี้เปิดให้ไงเปิดให้ไงช่วยทีมเวิร์กไง
พี่ทีมแบบพี่ยิมฆ่าเป็นร้อยเลยเมื่อกี้โหดเกินเอ้ยยู damage ทั้งสองพันโหดเกิน
เฮ้ยนี่ไงในในค่าตั้งสิบเอ็ดตัว damage สองพันเองแต่ว่าเราฆ่าสี่ตัว
ใช่เอา
damage พันห้าไงก็ถือได้ว่าเราเป็น support ที่ดีไงนายมัน carry ไงเราเป็นตัว sup ไงก็พอกันแหละ
เออได้ได้อยู่ได้อยู่ถือว่าโหดถือว่าโหดได้อยู่
ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้นะครับเป็นไงฮะฝรั่งเพื่อนรักของผม <laughs> คือเขาก็ไม่ค่อยได้ช่วยอะไรสักเท่าไหร่ไม่ค่อยมีบทบาทนะครับแต่ว่าเราก็เรียกเขาเป็นฝรั่งเองนะครับผมก็เอาเป็นว่านะครับหากใครชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับผมแล้วก็สุดท้ายนะครับหากมีคำพูดคำจาใดที่ทำให้ท่านผู้ชมไม่พอใจยังไงขออภัยด้วยนะครับรักท่านผู้ชมเสมอขอบคุณมากครับแล้วก็มาดูกันว่าเกมต่อไปเราจะมา cast เกมอะไรกันนะครับบ๊ายบาย